อืมมานั่งพร้อมพร้อมกัน
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่น้องพอกันทั้งช่องสาธิตอยู่นะครับเนาะ
ของสาธิต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสองสาธิต
เออ ของขนมปีมขยับขยับยังหน่อยพี่น้อง
เว้ย นี่แผลด้วย
ขยับหากล่อง โอ้ได้แพ้ด้วย
ได้แผลด้วย
มากินข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงมื้อนี้คือเขา
ขอเดียว
ฮ้อนๆเลยฮ้อนแบบแห้งพี่น้องอู้
นี่ ฟักทอง เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อลืมใส่เสื้อ
พัดลม จักเท่าไรโตเออ ตำบักฮุง
แต่บักหุ้ม
ปิ้ง ปิ้งปลาดุกพี่น้อง อืม
ลก
ปลาดุกปิ้งตัวใหญ่ ปลาดุก ผัก
นี่
กาด มีขนมจีนพร้อมพี่น้องขนมจีนสีชมพู ผักหนอก
นี่
เอา
โอ้
มาลุยกันเลยพี่น้อง
โอ้น่าอร่อย
ข้าวเที่ยงฮ้อนๆ ใส่กับข้าวเหนียวพร้อมอันนี้
โอ้อร่อยพักหัว
ก่อนสิชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองชาตินี้เลยพี่น้อง จังสีบ่พลาดในคลิปต่อไปส้มเพื่อความบันเทิงพี่น้อง ยาวกันเลยครับ
โอ้ กินได้แล้วเมื่อวานกินไม่ได้
อืม
คอแดง เมื่อวานคอแดงวันนี้คอไม่แดงแล้ว
อืม
หมอบอกว่าคอแดง เฮ้อ
นั่งจอพัดลมไว้พี่น้อง
นั่งจอบลม
ห้าสิบองศาได้ ถึงไหม
มา
ถึงไหมห้าสิบองศา
สี่สิบสี่องศา ประเทศอื่นยิ่งร้อนกว่าอีก
อืม
ประเทศนี้ไม่ร้อนนะ เย็นเจี๊ยบ เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลย นี่ได้แซนด์วิชไว้ด้วย
อ๋อเป็นกินอะไรบ้าง บอกที่กินอะไรบ้าง
ดูเนี่ย ฟักทองยกไม่ได้
โอ้ผักกล่องเนี่ย อืม
โอ้ยน้ำไหลแล้ว
เอา
อ้าว เนี่ยกับแซนด์วิช เออทำอะไร
โอ้อ่ะเนี่ย
คน
อืม สุดๆเลย
คนน้ำคนน้ำคนน้ำ คนน้ำ
กินพวมห่อนก่อนพวมเมาอีก ห่อนท้องแถ่พี่น้องเอ้ย
วันนี้ปลามันไม่ ค่อยออกไปเว้นละ มันนอนกินน้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้
อืม
อร่อยดีอ่ะ
กินปลาดุกพี่น้อง
พ่อไหนขอกินปลาลูกหน่อย
กินนะ กินไหม
กิน ขอกินหน่อยจ้ะ เพราะว่ามือพ่อเผ็ดไม่กินแล้ว
เนี่ยอ๋อน้องจับบ่เอง อืม เอาเองเลย หนักบ่กินเป็ด เออเอาไป
แล้วดีกว่า เฮ้ย
เอาไปทั้งตัวเลย
ขี้เกียจแล้ว ลูกค้ามาขายของอีกแล้ว รู้ไหมอันนี้คือศาลเจ้าประจำ <laughs> ศาลเจ้าประจำบอกให้
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
เมื่อกี้กินเข้าไปแค่คำเดียว
อืม
วันแล้วมุมเกิดหลุดเลย
อืม น้องสีรู้จักเกลือฟันน้ำหมก
ถ้ารู้นะรุดปีหน้าหนุน อืม อืม เมื่อกี้น้ำหกแล้ว
อย่างอย่าง
ได้เลย และร้อน
ออกงาม ผักหนองปนปลาไหม ปนปลาเค็งใหญ่มันก็ผักหนอก
อุ้ย
ภาษาไทยเขาเอิ้นผักอีหยังบ่ล่ะ
ฮะ
ผักหนอก
ฮะ
ภาษาไทยเขาเรียกผักอะไร
ผักมาก
หึ
ผักมาก
ไม่ใช่พูดดีๆลูก
ผักงอก เฮ้ย นี่
ไทยกับไทยห่างบ่ฮู้ฮอด
อะ
อืม
วะ
ใบบัวบกเขาเอิ้นใบบัวบก
ไปบัวบัก
เออใบบัวบก
ผักห่าง
บ่ฮู้ฮอดใบบัวบก
ไปบัวบัก
ไปถามหา ผักหนอกผักหนอกเขาบ่ฮู้เรื่องเด้
เว้ย แช่น้ำไว้ปลามากินไม่ได้ แข็งเพราะ ได้กินแล้ว เว้ย เอาไปแช่เย็น มันออกรสหวานหวานหน่อย
อืม
มันเหมือนไอติมเลย
มันคืออะไร
ที่ไปงานวัดเมื่อนั้นเลย
อืม
งานวัด
ชื่อมันคืออะไร
จำไม่ได้ ที่จะจำชื่อได้ โว้ แมงโป๊ะ กินดีกว่า บอกให้ เหมือนในคลิปเป๊ะ แมงโป๊ะเหมือนข้าวเหนียวน่ะ เว้ย อ่า โอ้
เอาทาคือเก่าใช่ไหม ครับได้อืม
กินเกือบหมด เขาท่าอยู่
ทาอยู่ คือเก่า
อืม
เที่ยงห่อนๆพี่น้อง
ปุ่ม
ทำบักหุ่ง อืม เอาตัวน้ำมาเนาะ
กินดีกว่า
อืม มันจวดๆพี่น้องปิ้งปลาดุก
เอ๊ะ
ตำบักหุ่งปิ้งปลาดุกพี่น้อง <coughs> มีขนมจีนนำบด ได้เล่นเลยมื้อนี้ขนมจีน
โอ้
<laughs> พร้อมน้องเปรมเนาะครับพี่น้อง
โห
อากาศร้อน
โอ้
อย่างแห้งพี่น้อง
โอ้
รักษาสุขภาพเนี่ยแล้วกัน แดดสี่สิบกว่าน้องเปรมว่าสี่สิบสี่ว่าซั่น
ฮอน สี่สิบสี่องศา
เออ จ้ะ ฝากให้เก่าเนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในทั้งช่องสาธิตนี่แหละ
สาธิต
เพื่อที่ เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับบ่ต้องคิดหลายสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วิ่งแล้ว